สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมอาจารย์หนุ่มนะฮะตอนนี้กำลัง เดินทาง ไปที่ศูนย์พัฒนาสมรรถภาพคนตาบอดปากเกร็ด เพราะว่า เขามีประชุม สมาคมศิษย์เก่า ศูนย์พัฒนา สมรรถภาพนะฮะก็เลย วันนี้ออกเดินทาง อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงการเดินทางของผมว่า มันมีความ ยากลำบากยังไงนะครับเพราะว่าการเดินก็ต้องใช้ ไม้เท้านะครับจะให้ดู นะฮะเดินของคนตาบอดก็ใช้ไม้เท้าแบบนี้ นะครับก็คือแกว่งไปตามเท้าที่เราเดิน ผมไม่รู้ว่าเห็นแค่ไหนเนาะ นะครับ เดินไป ผู้ชมอาจจะเห็นหน้าผมบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตัดไป คือจริงๆวันนี้ประเด็นที่อยากจะถ่ายทอดสดเพราะว่า อยากให้ทุกท่านได้เห็นในเรื่องของ การเรียกรถแท็กซี่ของคนตาบอด เพราะมันยากยาก นะครับมันยากยังไง แต่ไม่แน่นะวันนี้เราอาจจะโชคดีก็ได้ นะครับ อ๋อคันนี้เขาจอดอยู่ข้างในบ้านจอด โอ้เขายังไม่ไปง่ายๆคันนี้ เอาละครับ เราก็กำลัง เดินทางกัน นะครับโอ้โห มี รถกระบะมา โอ้มอเตอร์ไซค์ การจราจรคับคั่งครับคุณผู้ชม คับคั่งมาก นะฮะ ผมตัด กล้องนิดนึงดีกว่า โอเค อาจจะมีสั่นบ้างนะฮะเพราะปกติผมถ่ายก็สั่นอยู่แล้วแหละ เพราะเรามองไม่เห็นไงว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็จะ นี่คือเวลาที่ผมเดินทางจากบ้านทุกวันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะถึงปลายซอย คันนี้ก็แท็กซี่คันนึง ผมรอไปข้างหน้าหน่อย คุณผู้ชม เดี๋ยวลองสังเกตนะครับ ว่าเราเรียกแท็กซี่ผมจะใช้วิธีของผม นะครับ เราก็จะคุยกันไป เดี๋ยวนะครับมี คนเข้ามาชมด้วย มา อันนี้คือไลฟ์สดนะฮะไลฟ์สด ออกทาง Facebook แล้วเดี๋ยวก็เป็นเทปบันทึกอยู่ใน YouTube นะฮะ ก็ วันนี้ ว่าจะไปเข้าร่วมประชุม กับเขาสักหน่อยว่าเขามีนโยบายอะไรที่ดี ที่เกี่ยวกับสมาชิก ศูนย์พัฒนา สมรรถภาพของคนตาบอดด้วยนะฮะ นี่เอาละผมจะเรียกแท็กซี่ โดยการโบกมือค้างไว้อย่างนี้ จะมีแท็กซี่คันไหนว่างบ้างไหมเนาะ มีไหมอ๋อโทษครับผมเรียกแท็กซี่ครับขอโทษทีขอโทษครับขอโทษ จะเป็นอย่างเงี้ยฮะแล้วเราเดมมือค้างก็อาจจะ มีสำล้อมาจอดบ้าง ฮะ